สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดอุทัยธานี พื้นที่ขนาด 5 ไร่อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ก็เป็นงานขุดทำสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ตอนนี้งานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับว่าเราขุดทำอะไรกันไปบ้างนะครับในพื้นที่แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ แบบแปลงนี้นะครับเป็นแบบที่ทางลูกค้าเขาออกแบบขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งมาให้ทางเราประเมินราคาให้นะครับ แล้วก็เราก็ทำแบบกลับไป แล้วก็นัดเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็ปรับในเรื่องของรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับหน้างานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแบบอยู่แล้วนะครับ ก็ลองส่งแบบของท่านนะครับ มาให้ทางเราประเมินราคาก่อนได้นะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณทางเข้าก่อนเลย ทางเข้าของพื้นที่แปลงนี้มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ เราขุดดินจากบ่อนะครับ ขึ้นมาถมทำเป็นถนนทางเข้าไปหาพื้นที่ตัวโคกนะครับ ส่วนตัวโคกปลูกบ้านนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 2 งานนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ 2 งานเนี่ยนะครับ ถ้านับเป็นความกว้างความยาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 คูณ 40 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 800 ตารางเมตร หรือว่า 2 งานนั่นเองนะครับ ก็เป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านนะครับ ทำที่พักอาศัยนะครับ ทำที่จอดรถนะครับ อาจจะทำเป็นห้องเก็บของอะไรต่างๆนะครับ ในพื้นที่โคกตรงนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ทำเอาไว้รองรับนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ทางเข้านะครับ ที่เราทำไว้ 6 เมตรนะครับ 6 เมตรค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ รถยนต์สามารถวิ่งสวนกันได้นะครับ แต่ถ้าทำ3 เมตรเนี่ย รถสวนกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำทางเข้าก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าคุณอยากจะได้โจทย์แบบไหนนะครับ อยากให้รถสวนกันไหม เขาก็เน้นแค่รถคันเดียววิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ เขาก็จะทำอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ส่วนตัวบ่อเก็บน้ำนะครับ เราขุดอยู่ที่ 175 ตารางวานะครับ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ หรือว่าประมาณเกือบๆ 2 งานนะครับ ก็บ่อน้ำลูกนี้นะครับ เป็นรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับ แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ โดยเราจะขุดเป็นชั้นๆลงไปนะครับ ก็จะไม่ได้ขุดทีเดียวลึกทีเดียว 4 เมตรนะครับ จะทำเป็น step นะครับ มีชานพักเป็นขั้นบันไดลงไปนะครับ เหตุผลนะครับ ก็เพื่อป้องกันการพังทลายของชั้นดินนะครับ ถ้าเราลึกทีเดียวไปเลยนะครับ มันจะไม่มีตะพัก นะครับ มันก็จะดูชันนะครับ ดูตั้งนะครับ แล้วก็การพังทลายก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้มันพังทลายยากนะครับ หรือลดการพังทลายได้นะครับ เราก็จะต้องขุดบ่อให้เป็น step นะครับ ก็คือขุดเป็นขั้นบันไดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าดินนะครับ การขุดบ่อต่างๆนะครับ เราก็จะมีการเก็บหน้าดินไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ถัดมานะครับจากบ่อน้ำนะครับ ก็มาดูในเรื่องของคันล้อม ตัวคันล้อมรอบพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าต้องการอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 1 เมตรนะครับ แล้วก็เว้นชานพักไว้อยู่ที่เมตร50นะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ตัวคลองไส้ไก่ก็กว้างอยู่ที่3เมตร50นะครับ ความลึกของคลองไส้ไก่ก็อยู่ที่ประมาณเมตร50ถึงเมตร70นะครับ ดินนะครับ จากคลองไส้ไก่นะครับ ขึ้นมาทำคันล้อมนะครับ คือเหตุผลทำไมถึงขุดร่องน้ำกว้างอยู่ที่ 3 เมตรถึง3เมตร50นะครับ ก็เพราะว่าการที่เราจะให้ดินพอที่จะทำคันล้อมกว้างถึง 3 เมตรและสูง 1 เมตรได้นะครับ มันจะต้องขุดคลองไส้ไก่กว้างประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ไปลดดินจากจำนวนบ่อนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยดินทำคันล้อมมันจะไม่พอนะครับ พอมันไม่พอเนี่ยเราจะต้องไปขยายบ่อ พอไปขยายบ่อให้ดินพอนะครับ บ่อก็จะใหญ่แล้วก็จะกินพื้นที่ภายในแปลงนะครับ ทำให้เราเหลือพื้นที่ใช้สอยในแปลงน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการขุดดินจากคลองไส้ไก่ให้พอนะครับ แล้วก็คำนวณคิวดินจากบ่อให้พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ งานของเราก็จะออกมาพอดีนะครับ ดินจะไม่มีการเหลือนะครับ จะไม่มีการขาดนะครับ ทุกอย่างจะพอดีไปหมดนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการวัดพื้นที่จริงนะครับ สำรวจพื้นที่จริง แล้วก็คำนวณหน้างานตามสภาพพื้นที่จริงนะครับ ทุกอย่างก็จะออกมาเป็นไปตามแบบนะครับ โดยตัวของคันล้อมเนี่ยนะครับ สามารถปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ ริมซ้ายริมขวานะครับ รถยนต์นะครับ ก็สามารถวิ่งได้นะครับ 3 เมตรนะครับ รถยนต์สามารถวิ่งได้ ตัวชานพักเราก็ทำกว้างอยู่ที่เมตร50นะครับ สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้นะครับ โดยลูกค้าผมส่วนใหญ่นะครับ ที่ปลูกต้นไม้กันตรงชานพักก็จะเน้นเป็นพวกกล้วยนะครับ เน้นเป็นพวกมะพร้าวนะครับ ปลูกตะไคร้นะครับ บางท่านก็ปลูกพวกมะม่วงนะครับ หรือบางคนก็ปลูกผักสวนครัวรอบๆคลองไส้ไก่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาตัวคลองไส้ไก่เรามีน้ำต้นไม้ที่อยู่ตรงชานพักเนี่ยมันจะได้รับน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะมีความชุ่มชื้นจากน้ำตรงนี้เข้ามาที่ตัว รากของต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่นิยมกันนะครับถัดมานะครับจากคลองไส้ไก่ก็จะเป็นในส่วนของโซนร่องสวนนะครับซึ่งร่องสวนตรงนี้นะครับก็มีความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับพื้นที่สำหรับปลูกร่องสวนส่วนตัวร่องน้ำมีความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรความลึกอยู่ที่1เมตรถ้าพูดถึงตัวของร่องสวนเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นพวกผลไม้กับพืชผักสวนครัวนะครับก็ ถ้าไปดูทางบ้านแพ้วนะครับที่เขาปลูกมะพร้าวกันนะครับ ตัวร่องเนี่ยก็จะเท่ากันเลยนะครับบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นร่องน้ำกว้างประมาณ2เมตรบ้าง3เมตรบ้างนะครับแต่จริงๆแล้ว1.50 เมตรเนี่ยก็ถือว่ากว้างแล้วนะครับแล้วก็เรือนะครับใครที่อยากจะใช้เรือรดน้ำต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบางคนก็ต้องการใช้เรือนะครับมาลดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่องน้ำกว้าง1.50 เมตรเรือก็สามารถลดน้ำได้นะครับใครที่อยากจะซื้อเรือมาใช้ลดน้ำในแปลงร่องสวนเนี่ยนะครับจริงๆร่องน้ำเมตรหนึ่งก็สามารถใช้เรือลดน้ำได้แล้วนะครับเพราะว่าผมมีลูกค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแหละครับ เขาปลูก ผักชีนะครับเขาก็ปลูกผักชีปลูกใบโหระพานะครับเขาขุดร่องแค่1เมตรนะครับแล้วทำหลังคันประมาณ 6-8 เมตรนะครับเพื่ออะไรทำไมเขาถึงใช้ร่องเล็กใช่ไหมครับเพื่อให้เขามีพื้นที่ในการปลูกมากขึ้นนะครับเพื่อลดจำนวนร่องน้ำลงถ้าเราใช้ร่องน้ำใหญ่ใช่ไหมครับมันก็จะเสียพื้นที่ปลูกลดลงไปนะครับผลผลิตของเขาก็จะน้อยลงตามนะครับก็เลยทำให้เขาขุดร่องน้ำเพียงแค่1เมตรนะครับแต่อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับใครที่อยากจะขุดร่องสวนนะครับเรามีขนาดตั้งแต่ร่อง1เมตรนะครับ1.50 เมตร2เมตรขึ้นไปเลยนะครับไปยัน 3-4 เมตรก็ได้นะครับแต่ ระดับความกว้างของร่องน้ำร่องสวนที่นิยมกันจริงๆเนี่ยนะครับก็อยู่ที่1.50 เมตรขึ้นไปนะครับ1เมตรจะมีเฉพาะคนที่จะทำเป็นแปลงผักเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นสไตล์โคกหนองนาเป็นสวนเกษตรก็จะเน้นอยู่ที่1.50 เมตร2เมตรอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนตัวหลังคันปลูกนะครับอยู่ที่6เมตรนะครับถ้าปลูกมะพร้าวเนี่ยก็จะปลูกกันริมๆนะครับปลูกผักสวนครัวก็จะปลูกกันตรงกลางๆนะครับปลูกกล้วยปลูกมะม่วงก็จะปลูกตรงกลางๆนะครับปลูกตรงกลางๆแปลงนะครับ ส่วนภายในพื้นที่นะครับเราก็จะทำการฝังท่อให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมน้ำจากคลองไส้ไก่มาหาบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีการใส่ข้องอให้ด้วยนะครับข้องอตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเปิดปิดน้ำนะครับพอเวลาน้ำเต็มบ่อน้ำเต็มคลองไส้ไก่นะครับเราก็จะปิดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้น้ำในบ่อนะครับถูกเก็บแต่ในบ่อนะครับไม่ให้ ยุบลงไปนะครับเพราะว่าอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าน้ำในคลองไส้ไก่มันแห้งนะครับหรือว่ามันลดลงนะครับแต่น้ำในบ่อเราก็ยังไม่ไหลย้อนกลับไปในคลองนะครับแล้วก็พวกจุดที่จะเป็นจุดน้ำเข้านะครับจุดระบายน้ำนะครับเรามีการวางท่อให้เรียบร้อย นะครับก็ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการฝังให้เรียบร้อยด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับเรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัดมีนครสวรรค์อยู่ที่อำเภอโกกพระแล้วก็มีนครราชสีมานะครับอยู่ที่ด่านขุนทดเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะไปขุดกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับที่สุโขทัยนะครับเดี๋ยวจะมีสุโขทัยแล้วก็ ช่วงเดือนหน้านี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีงานแถวจังหวัดตราดนะครับใครที่อยู่จังหวัดตราดนะครับ ทางเราเนี่ยยังไม่เคยได้ขึ้นไปเลยนะครับที่จังหวัดตราดครับแต่ว่ามีลูกค้า ติดต่อเข้ามานะครับนัดดูพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะได้เข้าไปขุดเร็วๆนี้นะครับที่จังหวัดตราดนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ